เผยเทคนิคเปลี่ยนกล้วยไม้ที่มีแค่ใบสีเขียวให้กลายเป็นช่อดอกมหัศจรรย์แบบนี้นะคะ ง่ายๆ แค่ไม่กี่สัปดาห์มาสร้างดอกด้วยตัวคุณเอง มีเคล็ดลับมาบอกดังนี้นะจ๊ะ หนึ่ง แสงค่ะ แสงที่เหมาะสมสำหรับกล้วยไม้นะคะ ก็คือแสงที่กรองแล้วนะคะ หากแสงแดดอ่อนเกินไป จะทำให้การสร้างดอกลดลงค่ะ สอง การใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง คือการบอกให้กล้วยไม้นะคะ โตไม่ใช่ออกดอกนะคะ แต่ช่วงที่แทงดอกก็คือให้ใส่ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะคะ สูตร ยี่สิบ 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 เพื่อบำรุงดอกนะคะ ให้ช่อดอกแข็งแรงจนกว่าจะบานเต็มที่โดยให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ สาม การให้น้ำต้องชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะวันละสองครั้ง คือช่วงเช้าไม่เกินเก้าโมง และช่วงบ่ายไม่เกินบ่ายสาม หากให้น้ำเยอะเกินไปก็จะเกิดเชื้อราได้ และในช่วงที่สภาวะอากาศปลายฝนต้นหนาวต้องระวังแมลงปากดูดเช่น เพลี้ยไฟลายแดง คลิปหน้าเราจะมาบอกวิธีและเทคนิคป้องกันโรคที่กล้วยไม้พบเจอนะคะ